โอ้ย
ไม่กำติ้งยามองมุบสโรไม่ได้จะมาเลี้ยงโยนู
ไอสันเร็วครับแย่ลูกนี้ เอาได้ครับปืนครับตอนตาตาเสือหลุยถ้าบอกบุกขึ้นไปไม่ได้ครับแม่เจอไพศาลนี่ไปยากแล้วเกินครับ ขยันตัดมา กิรติให้ ไม่ทันเลยวีระเอามาก่อนครับ เจ เจ เจขึ้นหลังครับให้กิรติ กิรติให้เจ เจมองทาง มาที่ปิรติ ไม่ใช่ครับเจ้าแจ็คครับเปิดข้ามฟากมาลูกนี้ช้างสกัดมาได้ เยไอ้ ไพศาล ตุต้าไหวไหม ไหวไหมอ้วนตุต้า
โอเคใช่ไหม
วีรติครับคำสันเทียครับหมายเลข
เลี้ยวยังเนี่ย
เอาไม่อยู่ครับออก
เยี่ยมเลย ยายยายนั่งตรงนี้ ยาย
อนุการครับ
ไม่ต้องเดินไกลนี่
อนุการประวัติ มาเรือประชา
Quay từ cái phốp đó rồi ya lần xương đó rọp nó cái nằng bàn
วีรติปล่อยออกไป วีรวัฒน์ วีรวัฒน์ไปได้หรือเปล่าครับ วีรัตน์เจอนักครินครับ ไม่ผ่านครับไม่เอาครับโยนโอ้โหโยนทิ้งเลยครับ วีรทิพย์ครับ
ป่าป่าหมดใจ
โอ้นักเรียนวันนี้ก็สนุกเขาแล้วครับเรียกว่าให้โอกาสเด็กๆเยาวชนได้มีโอกาสแสดงออกครับ ก็เรียกว่าเป็นเป้าหมายของ อบตเราครับที่จะช่วยดูแลเด็กทุกวัยครับได้มีโอกาสได้แสดงออกเพื่อพัฒนาร่างกายและจิตใจ
พี่พี่
นะครับ
พี่ พี่ เจชิน
อุปกรณ์ นักริน ไหลมาตามช่องเอาแล้วครับ โอ้โหวีระโยนลูกนี้สวยแต่ว่าโดนสกัดมาได้อาบู อาบูสัตยาครับตัดลูกนี้มาถึงโตโร่ โตโร่เกี่ยวยังสะดุดอยู่ครับโตโร่โตโร่จิ้มมา ลากเข้าไป โอ้ย โวยเลยครับเนี่ย ให้ฟาวด้วย
พี่กี่จานก็
ของอาปืนครับ
บ้านการอนุหอยตอมเนี่ย รถถอยหน่อยรถถอยหน่อย
ทำฟาวบ่อยก็ไม่ดีครับ
មិនเด็กตัวเลือดรวยกี่ตึ้งทำบะจึงคนไหนมัน
สู้ยอมเลยสู้
เอ๊ะ
มาดูครับจะเป็นใครเล่นครับมีโตโร่ยืนอยู่กับวีระ
บ้านอากาศ ลังเลย
นี่มันรถเลิกอ๋อลำเลยไปหน่อยไอ้นี่ว่าแต่ได้จะเรียกชื่อปุ๊บสู้เลิกมัดจบเลย
ได้ครับ
โตโร่ครับโตโร่สับลูกโอ้ยไม่มุดครับแม่มันเหินไปนิดเดียวครับเสียดายครับ
อย่ารักแค่
นี่ว่าฟังที่ไปเกม
อาปืนก็มีเปลี่ยนเจ้าสุพัฒน์เจ้าการลงไปครับ
นะนะนะ
เจ
เนี่ยนะ
ตัวใหญ่ครับเจครับ หลังมาโตโร่ไปวีระ โอ้โหช่วยกันดีครับรักกาแม่เอาปืนเห็นท่าไม่ดีตามออกไปครับแม่บิ๊กอภิชาติ อาโบทุ่มมา
โอ้บ้านปีเลยไปตึกหมูมันปีเลย แข่งขันมันเจอละ
เหลือลูกมุมธงจนได้ครับน้องปั้นอับปืนก็อยากให้เอาออกมาเร็วๆอากาศก็อยากเอาไปอีก
คือกุ้ยความ
ลูกมุมธงครั้งที่สอง ซัดลูกนี้ โอ้โหหวาดเสียวครับ แชมป์มาจากไหนไม่รู้ครับโอ้สูงด้วยนะครับเกือบไปแล้วครับเมื่อกี้ครับ จากล่างขึ้นบนสุดครับแชมป์นพเก้าครับ
ดึงโมยูนแต่เราโมลืมแต่จ้าเรียบร้อย
รอดมาได้ครับอับปืนครับ ครึ่งหลังนี่ใคร
บ้านชื่อนะใจโยโมเรามาเบา
ไปจนได้ครับ โอ้ให้เพื่อนครับ
นี่จะทำคุยเลยใจเราต้อง
จะแก
วีระมาช่วย
มามาซื้อมาตอนมาตึงมันจะถม
โตโร่ลูกนี้
จะแกดิ
แม็กไม่พลาดครับ
เด็ดเด้อจะจะแก
ทำ
ชอบนะ
วิดีโอยัดตัว
ไปไม่ได้ครับ
ซื้อมาตอน
เพื่ออะไร
แล้วป้าเริ่มยืดอะไรไปนี่นะนี่ไปนี่
ไปละ
วีระ
เบื่อเป็ด
อบูวีระ โตโร่วีระ ช่วยกันดีครับสุพัฒน์ของปืน
วาย
เลิศประชา
เลี้ยงไป ต้มทีตาต้มสเบะมาอังทีมาแกล้ง
เลิศประชาฟาวครับ
อยู่เลยอยู่แล้วมาต้องทำเลย
เลยเราสเวตวินเลย ทองทองตาตะมอนเลย
เคยแสดงด้วย เยอะมั้ย
เราส่งสเวตวิน
ลูกโทษบ่อยครับ
สเบะก
ลูกฟูรีคิกครับ
เอสเรย์จะตอนอะไรเงี้ยโห
สเบะสเบะกูนี่ก็ต้มเตอะผมมันเลยก่อน
โตโร่โอ้ไปหน้าปั๊บโอ้ลูกนี้ไม่พลาดครับโดนโคสกัดไว้เติมครับอีกไม่ ไม่ไปไหนครับ
คนคนอะบุทงมันมูนะ
เปลี่ยนปนเปลี่ยนอยู่ในแดนหน้าประตูของปืนครับ
นี่เนี่ยได้ยี่ยี่ยี่สิบแปดตบนี่นี่นี่สุดซอซะแล้ว
ผู้โชค โยนมาให้จิรวัตร จิรวัตรไปไม่ได้ครับ หลอกสวยคนนี้ตัวเล็กครับแต่ว่าโอ้คล่องตัวเกินโตโร่
อย่าลิงโบ้ยบ้านคือ
ไปอีกแล้วบิ๊กสาดออกมา
โดนเลยไหม ตลกเลยนะ
อัคริน
ตลกเลยนะตลกเลย
อุ้ย เอออาบูไม่ทันครับ
ว่าแต่โยชอบโชว์แต่กูเก่งอากี้มันมาโชว์ชอบแต่คุณเอง
กัปตันทีมครับอาบู
ลีตัวลิโมบัตโบ
รังสิกร บอลได้วีระวีระไปตามช่องให้อาบู อาบูข้ามฟากมาให้โตโร่ โตโร่ลงๆครับโตโร่เก็บบอลได้โตโร่ ไม่เข้าประกบลูกนี้แซะออกไป โอ้โห กิติครับ วันนี้จะแม็กทำงานหนักเลยครับเนี่ย ราติพงษ์ตรงชมพูครับมาให้ตามเลิศประชา โดนดนุการครับแย่งไปได้ต่อหน้าต่อตาครับปิ๊กโขกมาไม่ผ่านโตโร่ โตโร่คล่องลากกระชากไปโตโร่ กิรติสาดมาให้เพื่อนเวอร์เวอร์ไปไม่ได้ครับ อภิชาติ ไม่ใช่ครับเลิศประชาครับปิ๊กอภิชาติไปให้เพื่อนเพื่อนต่อบอลสวยครับไปที่เจเจไปตามช่องลุกไปแล้วครับเอาแล้วครับร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยยี่สิบร้อยสามสิบโอ้โห อานนท์กลพัฒน์ครับมาสาดแรงเหลือเกินครับโอ้โหได้ให้กำลังใจ อยู่ขอบสนามช่วยเชียร์ครับ ว่าจะเพิ่งกลับบ้านครับอยู่ช่วยอุดหนุนแม่ค้าก่อน เห็นบ่นๆกันว่าขายไม่ดีครับ แต่ผมไม่เชื่อหรอก <laughs> ขายดีอยู่ อาบู ไปไม่ได้ครับ สะดุด สะดุดบ่อยครับ พงศธร น่าจะโยนไกลครับ ตามคาดเลยขนาดประตูเลย โอ้โหถ้าตรงประตูนี่พี่น้องเอ๋ย แม่ดีที่มันออกข้างครับ แม่มีคนบอกถ้าตรงเข้าเลยเนาะ นั่นน่ะสิตัว ในบัตรบางเมียนท่า บางเมียนมันเลิงเวทีติดเลย หน้าประตู เอาออกมา เอาออกมาจนได้ครับเอาแล้วครับปลอดภัยหรือเปล่า เวอร์ เวอร์แก้วการครับคนนี้ครับคล่องครับดาวรุ่งดวงใหม่สุภชัยสุพัฒน์แก้วการสุพัฒน์แก้วการโดนตัดไม่ได้ครับ โอ้โห ไพศาลนี่เก่าจริงๆครับ ปล่อยให้ระกาบุกเข้าไปบ่อยนี่ไม่ดีครับ
นี่ทุ่มมวยแน่มั้งนี่
วีรทิพย์ มาจากไหนไม่รู้ไพศาลเก่าจริงๆครับโอ้โหขนาดเขาโยนให้นะครับแต่ว่ามาตัดออกมาได้ครับ
ไอ้นี่มาทำน้ำผม ไหน
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ เลิศประชาเอาอยู่ไปแล้วครับนี่ครับเจอแชมป์ครับไปไม่รอดครับ แชมป์ ไป อาบูยืนดูไป คืนหลังไหม อาบูเข้าไปช่วยครับเอามาที่โตโร่โตโร่เก็บบอลได้ลูกนี้แม่ผลพิรุณขึ้นมาแซะลูกนี้พลาดโดนยิงครับโอ้ยอาบูแม่ นัตยาตะเงินสู้ครับยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ รัติพงษ์ดงชมพูครับ อหลุยมาให้ตั้ม นี่ครับเวิร์ดครับนี่ เจครับเปิดวิ่งเลยครับร้อยเมตรร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้า โอ้ยเมื่อว่าจุดเที่ยมุยอัน จุดเที่ยมุยอัน มุยระงานี่มัน มุยโล่งบ่ โอ้โหสุภชัยมูลวันครับ เกือบทำเซอร์ไพรส์ครับ แต่ก็ใกล้เคียงครับสุภชัยโอ้โหแรงมากครับ เจ้าหลุยครับสุภชัย
มันไปนั่งทำไมไกลไอ้นุชไอ้นุช
ตั้ม ตั้มให้ปิติ ปีรติน้องการครับให้พรพิรุณ เลิศประชา เลิศประชา อากาชาติอากาชาตินี่ครับเจ้าเวิร์ดครับนี่ครับสุพัฒน์แก้วการครับสุพัฒน์คล่องเหลือเกินคืนหลังมา ไป นี่ครับจิรวัฒน์แจ็ค เจ้าแจ็คจิรวัฒน์ไปเร็วเหลือเกินครับ รังสิกรโอ้ สูสีครับเปลี่ยนตัวด้วยครับ เอาเจ็ดเก้าออกเอาหกเข้าครับอำปืนครับ รัติพงศ์ โยนไป ลุย แจ็คแจ็คเวิร์นนี่ครับสุพัฒน์แก้วการครับ อาที่สุพัฒน์ สุพัฒน์รังสิกรสูสีครับสุพัฒน์รังสิกรไปได้ก็มาช่วยกันครับโอ้โห มาแซะออกจนได้ครับอืม นักครินทร์ครับมาช่วยครับ จิรทิพย์ สุพัฒน์แก้วการ เลิศประชา มาที่แชมป์เลิศประชาเข้ามาล็อกลูกนี้ไม่อยู่เอาแชมป์ไม่อยู่ เออเข้ามาปีรติ เลิศประชา เลิศประชาหลอกสวยไม่สวยครับเจอไพศาลนี่ครับจอมเก่าไพศาลตัดสินใจโยน โยนเอาอยู่ อยู่ไม่อยู่ เอาอยู่ไหม โตโร โตโรกระชากลง โตโรคืนมาโอ้นี่โตโรไม่ใช่โตโร เฮ้ย เกือบยิงประตูตัวเองพี่น้องเอ้ย โอ้โห ดวงครับนี่ก็เอาปืนแข็งอยู่ครับ เย้ โอ้ แรงเหลือเกิน ลาลูกนี้ไปครับ ไปแล้วครับ มือตะเมียนแต่น้องสรมบานเนี่ย เชียร์สรมปืนเกิดเกิดบอลเลยเว้ย เดี๋ยวเล่นเด้อพี่เมียน ฮะถามเว้ย ตะเมียนกีตาร์เด้อนี่ ไปที่ดานุการดานุการล็อก เจอสุพัฒน์ไปไม่ได้ครับโตโร่ครับโตโร่เจโอ้ย เล่นเร็วเลยครับติดไปที่อาบู อาบู ให้โตโร่โตโร่กระชอกคืนหลังมาเจอสุพัฒน์โตโร่ยังไปได้อยู่ครับโตโร่ไม่แข็งแกร่งยิ่งค่ะอาบู อาบู ไอ้โตโร่เอ้ยเสียว ไพศาล มาลวงเอาครับมาลูกนี้คืนหลังให้ตอง สุพัฒน์แก้วการ นี่ครับนี่ครับเอาเวิร์ดครับคืนหลังมาปิติตั้มให้เจ เจเจให้ตั้มไปไม่ได้ครับแม่เจอดานุการครับอาบู อาบูอาบูมาให้ไพศาลไพศาลมองแล้วครับมองอะไรไพศาลเปิดไปแล้วแม่ไม่ดีครับ แย่งได้อีกไพศาลพักอก โอโรอาบู อาบูเล่นเร็ว เอาปืนไม่ลงทางครับจิรทิพย์มาดักมาได้จิรทิพย์ ไปเลยครับนี่ครับสอง ไม่ผ่านไพศาลโอ้ยจิรทิพย์จิรทิพย์สามจับสองหนึ่งสองสามร้อยเมตรสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตร ลำหน้าสกุล หาตามลำหน้าเสียก่อนโอ้โห งามละออนาย แล้วก็มีรังสิกรครับ ดู ปรับแผนกันเยอะเลยตอนนี้ครับท้ายเกมแล้วครับ อำเภอนี่เตรียมเอา พญาตนวุฒิลงไปครับ รังสิกรไปไม่ได้ครับ เจตัดสินใจโยนยาวไปทีเดียวไม่ไม่ผ่านแชมป์นพเก้าแม่นเหลือเกินครับ แจ็คให้เจ เจให้บิ๊ก บิ๊กอภิชาติ เวิร์น บิ๊กเปิดเร็วทีเดียวเลยจ้า ร้อยเมตร เออประชาเจอแชมป์ ขึ้นแล้วโอ้โห ลงไปใหม่ครับ คนนี้ไม่บอกชื่อตำถูก ยังอยู่นะครับของเชียร์ทั้งสองทีม นึกว่ากลับบ้านหมดแล้ว การครับ อาวุโสครับ เตรียมตัวด้วยครับ อาบูไปไม่ได้ครับได้ฟาวล์ อาจจะมีลูกแบบนี้บ่อยครับ เกมก็สะดุดไปเรื่อยๆ
สิ่งบานปีใหญ่ไปไง ร่วมบานเหรอไม่ใช่นะ
มาสุพัฒน์แก้วการ เย่สุพัฒน์นี่ฮะสุพัฒน์ครับนี่ชยาชยาไหลตามช่อง
Thế long ploi vào tao bành bành ban đó cuồng mười lăm.
แม่ กะจะวิ่งร้อยเมตรครับ ล้ำหน้าซะก่อนครับ เลิศประชาบริซ้อนโอ้ไม่ใช่ครับเลิศประชาเจริญสิริครับ จนถึงโตโร่โตโร่โยนไปให้สติยาครับ ติด เอ้ยติดแม่มาขวางได้พอดีครับโอ้ยบิ๊กอากชาติครับ มาที่ชยานี่ครับชยาครับ จอมเก่าชยาเจ เจ ไปเลยครับสุพัฒน์แก้วการลูกนี้อลุยไม่แต่ไปไม่ได้ครับโดนขวางไว้ครับ โอ้โห สุภชัยมูลวันครับต้องโอ้โหเรียกว่าประกบเจเลยครับ ตรงนี้มา เวิร์นไปไม่ได้ครับจุดไปสัน ลูกนี้แซะเจ็บเลยครับโอ้โหวีระ ได้ฟาวครับ เกมจะสะดุดไปเรื่อยครับ สกอร์ยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเปิดไปหน้าประตู ไม่มีอะไรครับ พงศกรครับนี่ พงศธรช่อจันทร์ครับสาดมาเวือร์พลาดลูกนี้หลุดมาติดที่บิ๊กตุต้าตุต้า โตโร่เจอตุต้าโตโร่เจอตุต้า แข็งแรงครับ ไพศาลวิ่งทับทางไปแล้วครับวีระ วีระเก็บบอลได้ลูกนี้ออก ต้า ดนุการครับ เวลาก็ หมดไปเรื่อยครับโตโร่โตโร่สาดไปข้างหน้าครับลูกนี้ไปถึงสัตยาครับสัตยาจะบอลได้ลูกนี้โยนไปยิงยิงไปยิงโอ้โหโดนประกบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ออกมาได้โอ้โหโล่งครับ เกือบไปแล้วนะครับ เติมเข้าไปใหม่ครับ ไอ้ที่ลงไปใหม่คนนี้ยังแรงโอ้ตัวเล็กครับ ไม่ฟาวด้วยครับเจสัตว์ออกมาลูกนี้ นง อาบู พลาดไม่ได้นะครับสองนาทีสุดท้าย พลาดเมียด่าเลยครับ โตโร่โตโร่ขึ้นหลัง เริ่มคุมเกมแล้วครับไม่เสี่ยงครับ อานนท์กรพัฒน์เน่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 ไพศาล ไพศาลกะโยนไม่โยนเล่นคุมเชิงครับตอนนี้ครับโตโร่ โตโร่สาพยาบูถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับโดนตัดไปก่อนครับ ตอนนี้ มาให้เพื่อนลงไปใหม่ครับ ไม่บอกชื่อครับเบอร์สี่สี่ มา ลากมาเฮ้ยหลุดมาจนแล้วครับชยาไม่มีใครแคมเอาเลยครับสัตว์ลูกนี้เลียด ไม่ได้ได้หรือไม่ได้โดนขวางลูกนี้ตัดมาได้ปืนโอ้โห ไปที่ตรง ตัดลงไปที่ จิรวัตร แจ็คแข็งแรงครับแจ็คไปได้ครับกระชากมาเวอร์หรือแจ็คโอ้จะเวอร์ครับขออภัย หน้าตาคล้ายๆกันครับลูกนี้ปุ๊บ สาดออกมาได้ครับ ธนง ธนงไปไม่ได้ครับโดนตัดเอาไว้ซะก่อนครับตะกายังได้อยู่ครับโตโร่ โตโร่มองเพื่อนแล้ว เวลาเหลือน้อยครับ รัดกลุ่มเหลือเกินครับตอนนี้ครับ ออก เวลาแข่งขันครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเอาละครับ บ้านพี่บ้านน้องวันนี้สูสีครับฝีมือครับก็ไม่เป็นไรครับ บอลก็สะดุดนิดๆครับสะดุดบ่อยก็อาจจะขาดรสชาติไปนิดหนึ่ง ครับ ก็อาจจะเป็นเทคนิค หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า บอลมันหยุดบ่อย ก็อาจจะดูไม่ค่อย สะใจเท่าไหร่ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้แก่ทั้งสองทีมด้วยครับ